สวัสดีค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อเขามาฉีดฮอร์โมนค่ะ เป็นไดลูกเรา องตรงเองเต็งบ่ ขวเหนียวเหนียวเด้พี่น้อง หน่วยใหญ่บ่ ใหญ่เร็วเนาะ อินทผลัมต้นนี้นั่น อันหยังล่ะ ขวนจันทน์เพิ่นค่อนข้างสั้นค่ะ เนาะ มันสั้น ก็เลยหย่อนได้แค่นี้ล่ะค่ะ สิมียาวมั่ง แล้วก็ สำหรับตัวนี้ก็ ที่เป็น ด้วนค่ะ ด้วนแบบว่า ด้วงเนาะ ด้วงมาจ๋อ ก้านเพิ่น ด้วงมาจ๋อก้านเพิ่นค่ะพี่น้อง มันก็เลยเป็นอยู่ในลักษณะนี้ล่ะค่ะ เทิง ก้านจันทน์นี่สั้นเนาะพี่น้องเนาะ ต้นนี้ก้านจันทน์สั้น ก้านจันทน์สั้นก็เลยไปแค่นี้ล่ะค่ะ แต่ว่า ก็พอหย่อนได้เนาะค่ะพี่น้อง หย่อนได้ค่ะ นี่ ไม่ใหญ่แล้วค่ะ ตั้งแต่ฉีดฮอร์โมนรอบแรกเนาะ เพิ่งจะมาฉีดอีกนี่แหละค่ะ รอบสองพี่น้อง ร่วงกะ หน่วยสองหน่วยจั่งซี้ล่ะค่ะ บ่ร่วงเนาะ บ่ได้ร่วงค่ะ อินทผลัมบ่ได้ร่วงพี่น้องเนาะ ฉีดหมดทุกต้นเลยค่ะมื้อนี้ ไปพูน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  กะ บ่อยากย่างไกลเพราะว่ากล้องมัน มือมันบ่ชัวร์ <laughs> กล้องมันสั่นสะเทือนเลยฉันก็บ่อยากย่างไกลเนาะพี่น้องเนาะ เอาบ่จักกี่ต้นนี่แหละ ค่ะ นี่ ฉีดฮอร์โมนค่ะ ฉีดแต่มุมนี้ล่ะ มุมที่ เจ้าของมักมานั่งกับไก่ก็มักมานี่แหละค่ะ มุมนี้ก่อน ที่กระจัดกระจายกันไปเต็มสวนนั่นกะ เป็นต้นๆต้นๆไปกะ เอาไว้ซะก่อนค่ะ เอาจุดนี้ให้แล้วซะก่อนนะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เพิ่นหน่วยใหญ่แล้ว เปิ้นหน่วยใหญ่แล้ว เปิ้นหน่วยใหญ่แล้วบ่ร่วงเด้อจ้าบ่ได้ร่วงค่ะ จอนี้ก็ออกที่หลัง นี่ออกที่หลังเพิ่น ก็ปล่อยเลาไว้นี่ ปล่อยเลาไว้นี่ก่อน หน่วยใหญ่อีหยังพะโล้พะงานใหญ่ไวแท้ว่าซั่นว่าอันนี้ก็ จันเด้อ ไหนล่ะ เนี่ย จันแล้วก็ตามมาอีกนี่แหละค่ะ ที่ฉันบอกแล้วว่าออกทุกต้นพี่น้อง ประเภทจันนี่เนาะออกทุกต้นค่ะ ออกมาทุกต้น นี่ เชื่อไม่เชื่ออย่าลบหลู่เพิ่นว่านี่ค่ะ ออกมาคือกันอยู่ฝั่งนั้นก็อีกจันหนึ่งค่ะนะ ริบลี่ริบลี่ค่ะพี่น้อง ตัวนี้ก็เห็นแล้วสามจัน มันแนวใดสันเด มันเป็นอะไร มันทำไมอลังการอย่างนี้ว่าสันว่า พี่น้องเนาะนี่หน่วยใหญ่แล้วค่ะ ออกทุกต้นตัวเมียก็ทุกต้นตัวผู้ก็ทุกต้น หวานหวานเด้พี่น้องหวานกรอบค่ะ บ่มีร่วงเลยค่ะอินทผลัมบ่ร่วง พันธุ์สยามเอสวันค่ะเพาะเมล็ดค่ะปลูกเมล็ดค่ะพี่น้อง จบคลิปแค่นี้ค่ะ ขอบคุณผู้ที่เพิ่นเข้ามาติดตามเนาะคนรักสวนรักอิสระค่ะขอบคุณมากมายค่ะพี่น้องเนาะเป็นบุญเป็นคุณในกันอยู่เด้นี่ คำคุณอยู่ดีไม่แห้งทุกท่านเด้อค่ะที่เขามาติดตามเนาะสวัสดีค่ะ